ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทยทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันพระนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีมากค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์มีของสวยงามมาฝากพี่น้องชาวไทยนะคะ เป็นวันนี้ เป็นคลิปผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะผ่านไปแล้วคลิปหนึ่งนะคะ ค่ะคุณแม่ยกผ้าคลุมไหล่ขึ้นมานะคะ ค่ะ ค่ะผ้าคลุมไหล่ค่ะ อากาศเย็นนะคะวันนี้ค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะเป็นคลุมไหล่นะคะ ติดรถติดเรือเดินทางไปไหนมาไหนคลุมไหล่นะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็น เป็นช่วงหน้าหนาวแล้วนะคะ ค่ะอยู่ที่หนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ถ้าขึ้นราคานะคะ ค่ะยกดอกค่ะยกดอกลูกแก้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นลายไก่นะคะ ค่ะเป็นลายไก่ค่ะ คุณยายต้องติดหมายเลขให้ลูกค้าดูนะคะ ค่ะลายไก่ค่ะ ค่ะชายคุยค่ะชายคุยนะคะหน้ากว้างนะคะผ้าคลุมไหล่นี่ค่ะ ค่ะเป็นชายคุยนะคะสวยงามมากค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ออกโทนสีค่ะสีสดใสหวานหวานนะคะหวานหวานนะคะ หนึ่งพันค่ะเป็นค่ะหน้านางนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นหน้านางค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ อากาศดีนาทีทองนะคะเป็นเป็นไอช่วงนี้ ค่ะเข้าหน้าหนาวแล้วค่ะพันคอคลุมไหล่ได้ทุกแบบนะคะตัดเสื้อก็ได้ตัวหนึ่งนะคะหนึ่งพัน สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะเป็นหน้านางชายคุยนะคะแต่เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะลายลูกแก้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายรักมาได้ค่ะคุณแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ อันนี้หมายเลขเก้านะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะเป็นหมายเลขเก้านะคะคุณยายวางไว้ก่อนนะคะถอดได้ก่อนนะคะ ค่ะหนึ่งพันค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ยาวค่ะ ผ้ายาวนะคะผ้าห่มค่ะผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะลายนี้ค่ะสวยนะคะลายช่อกษัตริย์ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะช่อกษัตริย์นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ อ่ามันกลับค่ะมันกลับคล้องค่ะมันกลับนะคะ ค่ะลายช่อกษัตริย์นี่สวยค่ะ เป็นคลุมไหล่แล้วก็เป็นผ้าห่มค่ะพกติดตัวในการเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะอากาศหนาวอากาศเย็นมานี่ค่ะ ได้ทุกแบบนะคะตัดเสื้อก็ได้ตัวหนึ่งนะคะความยาวมาตรฐานสองเมตรนะคะ ค่ะเป็นความยาวสองเมตรค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะเป็นผ้ายกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะชายคุยหน้านางค่ะเป็นชายคุยนะคะ ค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะชายคุยค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนนะคะ ลายช่อกษัตริย์สวยงามมากค่ะ ก็มีไอ้ช้างนะคะ ช้างชัยชนะนะคะมีค่ะ ค่ะสวยค่ะผืนนี้สวยนะคะคุณยายยังมองอยู่เลยนะคะผืนนี้สวยมากค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ เป็นผ้ายกดอกชายคุยนะคะหน้านางค่ะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะราคานี้ค่ะราคาพอหยิบพอจับอยู่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะนี่ก็สวยนะคะมีแต่ลายสวยๆโดดเด่นมากนะคะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะชายคุยหน้านางคลุมไหล่หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งอยู่นะคะ ค่ะตัดเสื้อค่ะเป็นชายคุยคลุมไหล่ค่ะ ค่ะหน้ากว้างตัดเสื้อได้ตัวหนึ่งนะคะเพราะว่าคุณยายผ่านช่างแล้วค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ ในราคาเป็นผ้า ยกดอกลายลูกแก้วชายคุยนะคะ หน้านางค่ะ เป็นแต่เป็นคลุมไหล่นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่า ลายสวยมากค่ะ อ่า นี่ตัวนี้ลายค่ะ เป็นรูปลายลักษณะเป็น เป็นเมืองเก่านะคะ ตามที่คุณยายดูตามภาพนะคะ เพราะว่าคุณยายจะเลือกสีไม่ได้นะคะ เขาจะทำเป็นมัดมัดละสิบผืนค่ะ เป็นรูปเมืองเก่านะคะ รูปของเก่าของโบราณค่ะ สัญลักษณ์ช้างนี่ก็คือความความโดดเด่นนะคะ เป็นมิ่งมงคลนะคะ ช้างเป็นคู่ขวัญคู่บ้านคู่เรือนมิ่งมงคลนะคะ ค่ะ เป็นลักษณะเป็นมีช้างแล้วก็ ค่ะ เป็นรูป เป็นรูปเมืองเก่านะคะ ค่ะ ทักคุณยายมาได้ค่ะ มักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ อ่า ตัวนี้ก็ อ่า มันติดมาไซส์ละสองผืนนะคะ ค่ะ ตามที่คุณยายดูค่ะ สองผืนค่ะ ลายเดียวกันนะคะ ช่วงนั้นเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> เป็นผู้ใหญ่บ้าน พูดตอนนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทนะคะ อ่า อันนี้เป็นรูปช่อกษัตริย์นะคะ รูปช่อค่ะ เป็น เป็น เป็นมีความหมายมีแต่ความมิ่งมงคลทั้งนั้นนะคะ
ดอกละสี่ดอกครับ คือว่าได้ดอกก็เถ่าป่ะ
ค่ะ รูปนี้ก็รูป ถ้ามีงานมีบุญมีการมีงานทุกครั้งต้อง
โอ้ดอกคนงามคนละ ใส่ผู้เห็นมา
เป็นบุญกฐินนะคะ คุณยายสังเกตดูค่ะ ท่านจะถือช่อกษัตริย์นี้ออกเดินออกหน้านะคะ ค่ะ เป็นความหมายมิ่งมงคลนะคะ ช้างก็คู่บ้านคู่เรือนค่ะ ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ เป็นช้างคู่บ้านคู่เรือนสัตว์ใหญ่นะคะ ค่ะ มีสัตว์ใหญ่อยู่ในบ้านอย่างนี้ก็ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ มีความหมายค่ะ อยู่เย็นเป็นสุขค่ะ ค่ะ แต่ก่อนคนโบราณแต่ก่อนนะคะ สมัยแต่เก่าแต่ก่อนตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งที่สองมาก็ เวลาท่านจะออกศึกออกไปรบค่ะ เป็นก็ที่พาไปก็คือช้างนะคะ เดินหน้าค่ะ ขี่ช้างไปนะคะ ค่ะ คุณยายก็เกิดไม่ทันหรอก แต่ว่าดูในวรรณคดีไทยค่ะ ตอนที่เรียนหนังสือนะคะ ค่ะ จะเป็นช้างคู่บ้านคู่เมืองค่ะ เดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็ ตานำศึกชัยชนะเข้าบ้านก็คือสัตว์ใหญ่สัตว์โตนี่แหละค่ะ ค่ะ เป็นคู่บ้านคู่เมืองที่น่ารักค่ะ อบอุ่นนะคะ ค่ะ สวยค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นชายคุยนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ตัดเสื้อได้นะคะ ชายคุยหน้านางยกดอกลายลูกแก้ว ผ้าคลุมไหล่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทนะคะ อันนี้ค่ะลายนี้ก็ ก็สวยอีกนะคะ ลายนี้ก็เป็นลายดอกไม้ค่ะ หมายเลขหกนะคะ ค่ะดอกกุหลาบค่ะ สวยค่ะ คุณยายยังไม่ได้เห็นว่าดอกอะไรเป็นดอกอะไรนะ คุณยายไปเอาผ้ามาเขามัดไว้ค่ะ ค่ะ คุณยายยกมัดมัดละสิบผืนค่ะ และลูกชายก็มาช่วยติดหมายเลขให้ค่ะ เป็นลูกชายหน้าที่ของลูกชายนะคะ คุณยายทำงานกันช่วยกันทั้งบ้านนะคะ ค่ะไม่ค่อยได้ไปไหนค่ะ จะช่วยกันค่ะ เพราะว่ามีผ้ามือสองมานี้ ก็ช่วยกันซักค่ะ ช่วยกันซัก ช่วยกันตาก ช่วยกันรีดค่ะ ค่ะทำงานกันทั้งบ้านค่ะ ไม่ได้ออกไปไหนค่ะ ก็อยู่แบบ พอกินพอพอกินค่ะ แต่ก็ตื่นเช้ามาก็ จะ คุณยายก็ฝึกลูกชายค่ะ ทั้งสองคนนะคะ ให้ทำบุญให้ไปวัดทุกวันค่ะ คนโตไปวัดใหญ่ คนเล็กไปวัดใต้นะคะ มันจะมีสองวัดวัดใต้วัดเหนือค่ะ ค่ะ ต้องไปทั้งสองวัดนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยค่ะ นี่วันนี้ก็ลูกชายไปแล้วค่ะ ทั้งสองนะคะ คุณยายว่าจะไปพอดีมองดูค่ะบรรยากาศอากาศ มองดูเวลาแล้วค่ะ มันผ่านเวลาค่ะ คุณยายถ่ายคลิปนะคะ ค่ะในไอเข้าเรื่องเลยค่ะ ในราคาผ้าพวกนี้ชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะ ชายคุยหน้านางค่ะ เป็นชายคุยหน้านางยกดอกค่ะ เป็นยกดอกลายลูกแก้วนะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะ ค่ะเป็นหมายเลขหกเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะเอาไปตัดเสื้อก็สวยนะคะ ค่ะคลุมไหล่แบบนี้ก็ อบอุ่นนะคะ เวลาเดินทางขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ค่ะ ช่วยให้อบอุ่นนะคะ มีผ้าไหม ชายคุยหน้านางยกดอกลายลูกแก้วติดตัวไปผืนหนึ่งก็ ค่ะอบอุ่นนะคะ ถือว่าเรามีความอบอุ่นแล้วค่ะ ค่ะ เป็นหมายเลขหกนะคะ ค่ะ หมายเลขหกค่ะ คุณยายต้อง ทำสาธิตให้ดูนะคะ บางท่านก็ไม่เข้าใจค่ะ ค่ะ ยกดอกค่ะ ผ้ายกดอกเป็นผ้า ค่ะ ผ้าคลุมไหล่ยกดอกชายคุยนะคะ ยกดอกลายลูกแก้วชายคุยในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ลายสวยนะคะ กุหลาบพันปีค่ะ ค่ะ ยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ชายคุยหน้านางยกดอกลายลูกแก้วนะคะ สวยค่ะ ไปตัดเสื้อก็สวยนะคะ ค่ะ คุณยายเห็นเขาไปตัดเสื้อสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ นิ่มทุกผืนค่ะมากผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะอ่าคุณนี้ผืนนี้คุณยายไม่ได้ห่มให้ดูนะคะ ค่ะออกโทนสีออก สีธรรมชาตินะคะสีที่เรียกว่าสีกะปิแบบโทนสีธรรมชาติค่ะสวยนะคะ หมายเลขห้าค่ะ สวยในตาของท่านผืนไหนงามในตาของท่านผืนไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ คุณแม่บวรลักษณ์น้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะชายคุยค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทคลุมไหล่ชายคุยนะคะ ค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่ชายคุยค่ะยกดอกลายลูกแก้วค่ะ หน้านางค่ะนี่ค่ะชายคุยนี่ค่ะ เป็นผ้าหน้านางนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะยกดอกลายลูกแก้วชายคุยหน้านางคลุมไหล่นะคะ ค่ะที่นั่งดูคุณยายอยู่ชอบลายแบบไหนทักคุณยายมาได้ค่ะ ค่ะมีแต่ลายสวยๆนะคะผ้าชุดนี้ค่ะสวยงามมากค่ะ เพราะว่าเข้าหน้าหนาวแล้วคุณยายเดียวคลุมไหล่มาไอลงใน YouTube นะคะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนนิ่มทุกผืนนะคะ ค่ะคุณยายอากาศเย็นๆหน่อยคุณยายจะใส่ชุดยาวเลยค่ะ ค่ะนี่ก็กุหลาบค่ะก็จะติดมาดูแล้วคุณยาย
ลาบกับข้าวเหนียวแล้วจะเข้ากัน
ค่ะก็จะติดมาไซส์ละสองผืนค่ะหมายเลขสี่ก็ราคาเดียวกันกุหลาบพันปีนะคะ เป็นชายคุยหน้านางยกดอกลายลูกแก้วชายคุยหน้านางคุมไหล่ค่ะ
มาแต่ไหนเนี่ยเอ้ยหนู
ค่ะกุหลาบพันปีค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนค่ะ ค่ะมักผืนไหนชอบผืนไหนทักคุณยายมาได้นะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะ อ่านี่ค่ะคุณยายหมุนกล้องนะคะ เอ่อเป็นธรรมชาตินะคะบ้านคุณยายนะคะ ค่ะเป็นธรรมชาติค่ะ ค่ะกุหลาบพันปีค่ะยกดอกชายคุยค่ะผ้ายกดอกชายคุยนะคะหน้านางค่ะ ค่ะในราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ อ่านี้ก็ทำแบบแปลกๆนะคะเหมือนทางด่วนนะคะค่ะ อ่าทำค่ะช่างเขาก็ทำ ดิบประดอยลายได้แปลกสวยงามมากนะคะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทผ้าชายคุยหน้านางผ้าคลุมไหล่นะคะ ค่ะชายคุยหน้านางคลุมไหล่ค่ะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะมักลายไหนชอบลายไหนที่คุณยายส่องให้ดูนะคะคุณยายหยิบยกมาให้ดูนะคะ ค่ะทักคุณยายได้ค่ะน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ นี่ลายเดียวกันคุณยายยังไม่รู้ว่าเป็นลายเดียวกันนะคะ อ่านี่ค่ะมักลายไหนชอบลายไหนหมายเลขสามก็ เหมือนผ่านไปแล้วนะคะเป็นสีกะปินะคะ ค่ะยกดอกชายคุยหน้านางคุมไหล่นะคะในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ค่ะเป็นยกดอกชายคุยหน้านางค่ะ ค่ะยกดอกดอกลายลูกแก้วนะคะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะคลุมไหล่พันคอก็ได้แล้วแต่ความเหมาะสมของท่านนะคะสีกะปินะคะออกโทนสีธรรมชาติค่ะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ค่ะตัดเสื้อก็ได้นะคะนี่ก็คุณยายยังไม่ได้เลือกผ้าเลยนะคะมันเป็นมัดคุณยายยกมาเลยค่ะ อันนี้ก็เดียวกันค่ะ เพราะว่าผ้าพวกนี้ไม่ได้เลือกค่ะ คุณยายไม่ได้ดูว่าเป็นสีไหนลายไหนค่ะรู้แต่ว่าเป็นมัดก็ยกมาเลยค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่ ยกดอกลายลูกแก้วชายคุยหน้านางค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนโดดเด่นทุกผืนนิ่มทุกผืนค่ะ ค่ะช้างนี่ก็เป็นคู่บ้านคู่เรือนนะคะ ค่ะคู่บ้านคู่เมืองมาทุกวันนี้ค่ะ ค่ะ มีชายคุยค่ะคลุมไหล่ไปพกติดตัวเดินทางไปไหนมาไหนขึ้นรถลงเรือไปเหนือล่องใต้นะคะ ค่ะหน้านี้หน้าหนาวแล้วค่ะอากาศหนาวอากาศเย็นแล้วค่ะ ค่ะมองมาทางคุณแม่บวรลักษณ์ผ้าไหม ค่ะผ้าไหมวันนี้ได้ผ้าพันคอมานะคะคุณยายผ้าพันคอมาค่ะไอ้ผ้าคลุมไหล่ค่ะ คลุมไหล่พันคอก็แล้วแต่พี่น้องจะไอ้เหมาะสมการใช้งานนะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะตัดเสื้อก็ได้นะคะ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ คุณยายติดหมายเลขก่อนค่ะ ค่ะหมายเลขหนึ่งค่ะ ค่ะออกโทนสีธรรมชาตินะคะเป็นสีกะปิค่ะ กะปิอมกลีบบัวนิดหนึ่งค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะสัญลักษณ์ช้างคือเป็นค่ะคู่บ้านคู่เมืองทำให้ร่มเย็นเป็นสุขนะคะ ค่ะหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบบาทค่ะเป็นชายคุยนะคะ ค่ะชายคุยผ้าคลุมไหล่ชายคุยหน้านางยกดอกลายลูกแก้วค่ะ ค่ะสนใจถ้าคุณยายไม่ได้ค่ะคุณยายน้อมรับตอบทำลายทุกท่านนะคะอย่าลืมกดติดตามกดแชร์กดเป็นกำลังใจช่วยคุณยายนะคะ ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณยายขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ติดตามคุณยายมาตลอดให้กำลังใจคุณยายนะคะ บุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องค่ะ